สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องเจี๊ยบสะใภ้พ่อแลชาแนลนะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมบอนไซมะพร้าวกันนะคะ EP ก่อนน้องสอนสร้างรากบอนไซนะคะเพื่อนๆ ประมาณได้เดือนหรือยัง
เดือนกว่าแล้วมั้ง
เดือนกว่าแล้วนะคะ น้องสอนสร้างรากให้บอนไซไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะดูนะคะเพื่อนๆว่า น้องจะออกรากเยอะหรือยัง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้แกะกระถางที่เราเอาครอบไว้นะคะ แกะออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรากกันนะคะ ทำไมไม่เอาแท่นหมุนมา
กำลังออก
ยังไม่เยอะนะ
เราจะใส่ไว้คืน
นี่นะคะ กำลังออกนะคะนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ
นี่เส้นใหม่ อันนี้เส้นใหม่นี่ เส้นใหม่ ลงไปแล้ว
ประมาณนี้นะคะ ก็เริ่มออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาครอบไว้ใหม่นะคะเพื่อนๆ ยังออกไม่เยอะนะคะ ใจร้อนนิดนึง อยากดูรากใหม่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาครอบไว้คืนนะคะ สร้างรากไปอีกค่ะเพื่อนๆ กระถางที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ เราก็เอามาตัด นี่นะคะ ให้ดูทรงต้นของเขานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างรากใหม่ให้เขาอีกนะคะ นี่นะคะ กระถางที่เราไม่ใช้แล้วเราก็เอามาตัดนะคะเพื่อนๆ ตัดเสร็จแล้วก็เอามาครอบนะคะ แล้วเราก็เติมดินลงไป เอามาตัดก้นก่อนนะคะ กระถางไม่ใช้แล้วเราก็เอามาตัดก้น นี่นะคะ การสร้างรากให้บอนไซมะพร้าวของเรานะคะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ รากเขายังออกไม่เยอะนะคะ แต่ EP ที่แล้วตอนที่น้องสอนสร้างรากไปรากไม่ค่อยมีเลยนะคะเพื่อนๆ มีนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มออกมาแล้วนะคะ แต่เราต้องการให้รากเยอะกว่านี้นะคะ เราก็จัดการสร้างรากให้เขาใหม่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ การสร้างรากของบอนไซมะพร้าวนะคะ ใส่ดินลงไปเยอะๆ เสร็จแล้วเราก็นำลวดนะคะ ลวดที่เราใช้ดัดบอนไซนะคะ เอามารัดไว้นะคะ นี่นะคะ
แค่นี้เลย
ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ วันนี้รากยังไม่เยอะนะคะ น้องก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อันนี้เราจะทำอะไรอีก
ปาด
เราก็จะตกแต่งนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ
ไม่ให้เขาสูง
กรีดออกนะคะ ไม่ให้ต้นเขาสูงนะคะ นี่นะคะ DIY แท่นหมุนนะคะเพื่อนๆ เขาเรียกว่าอะไรอะจานดิสเหรอ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆไปดัดแปลงใช้กันได้เลยนะคะสำหรับคนที่ทำมะพร้าวบอนไซนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราไปดัดแปลงใช้ได้เลย ไหนเธอเอาขึ้นสิ ฉันวางไม่ถูกเหรอ นี่นะคะ
ลูกปืนติดขัด
เริ่มจะฝืดๆแล้ว <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้งานบ่อย
แท่นน้อย
แท่น DIY ของเรานะคะ
มีดก็ไม่คมแล้ว
เวลาว่างนะคะเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดนะคะ วันนี้วันหยุดของน้องนะคะ ก็มาตกแต่งนิดหน่อยค่ะ ระวังยอดหักนะ อันนี้เราก็จัดแต่งทรงนะคะ
ใบแก่ก็เอาออก มันเยอะเกิน
ใบที่แก่ๆนะคะเพื่อนๆเราก็ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ
เยอะเกิน
นี่นะคะเรากรีดทิ้งไปได้เลยค่ะ อันไหนที่แก่แล้วนะคะ มีเวลาเราก็มาตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ
หืม
<laughs> ธรรมชาติ ธรรมชาติ
เยอะเกิน
บ้านนาของเรา นี่นะคะเพื่อนๆตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ จัดแต่งทรงให้เขานิดหน่อยค่ะ ให้เขาออกยอดใหม่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว ใช้เวลานิดนึงนะคะในการสร้างราก เดี๋ยวน้องจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ถือว่ารากเขาออกมานิดหน่อยนะคะ
นี่ต้นนี้
ต้นนี้นะคะเราก็ได้ทำการ
ห่มผ้าไว้
<laughs> อันนี้ก็สร้างรากใช่ไหม นี่นะคะเราก็ห่อไว้ ตัวนี้เราก็สร้างรากให้เขาเหมือนกันค่ะ
นี่กำลังออกแดงๆ
กำลังเริ่มออกนะคะ
แต่มันออกไปเยอะแล้ว
นิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ
นี่
เพราะว่าการทำบอนไซของเราจะค่อนข้างใช้เวลานะคะ ใช้เวลาหน่อย ไม่หน่อยเลยค่ะ ใช้เวลานานเลยค่ะ
รากนี่ก็ออกแล้ว อันใหม่ตัวนี้
อันไหน
นี่ไง เส้นนี้
ออกใหม่ใช่ไหม นี่นะคะ ตัวนี้น้องก็สร้างรากให้เขาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเรานำ
นี่อันนี้ก็ออกใหม่
ผ้ามาห่อไว้นะคะ นำผ้ามาห่อไว้นะคะ ก็จะได้
นี่แดง
อันนี้กำลังเริ่มออกใหม่นะคะเพื่อนๆ <laughs> มีเสียงนิดหน่อยนะคะ เสียง sound effect นี่นะคะ แดงๆเนี่ยค่ะ
กำลังงอก
กำลังเริ่มออก
ห่อไว้คืน
ห่อไว้คืน สร้างรากไปอีกนะคะ เพื่อนๆ จนกว่าเราจะพอใจนะคะ ยิ่งรากเขาเยอะมากเท่าไหร่ ต้นเขาก็จะหาอาหารได้เยอะขึ้นนะคะ ลำต้นเขาก็จะสมบูรณ์นะคะ นี่นะคะ ก็จะห่อไว้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็รดน้ำให้เขาชุ่มฉ่ำ ประมาณนี้นะคะ ว่างจากสวนดอกดาวเรืองนะคะ เราก็มาตกแต่งต้นบอนไซกัน ทรงสวยๆ เลยค่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้น้องไปแล้วนะคะ ก่อนจากกันไป ขอฝากช่องนิดนึงนะคะ ช่องน้องเจี๊ยบสะใภ้พ่อแล Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องในการทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ